สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ขอแจ้งข่าวให้ทราบด้วยนะคะในวันที่สองตุลาคมนะคะในวันอาทิตย์ช่วงทุ่มหนึ่งนั้นนะคะจิราก็ของดไลฟ์สดหนึ่งวันนะคะไปเจอกันอีกครั้งในวันที่เก้าของเดือนตุลาคมนั้นนะคะ เอาละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราก็เข้ามาดูในการพยากรณ์เลยนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้จะมีดวงดาวนะคะโคจรเปลี่ยนราศีหลายๆดวงค่ะดาวบางดวงก็ยังโคจรถอยหลังอยู่นะคะดังนั้นจิราก็จะมาชี้ให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นไปละทีละดวงนะคะอันดับแรกนี้เลยนะคะเราก็จะมาพูดถึงดาวพระพุธดวงนี้ค่ะซึ่งดาวพระพุธดวงนี้นะคะก็จะมีความหมายในเรื่องของตัวตนของท่านนะคะเพราะดาวดวงนี้เป็นดาวประจำตัวท่านเลยและอีกภพเรือนหนึ่งก็หมายถึงเรื่องการงานนั่นเองนะคะก็จะเห็นว่าในช่วงระยะเวลาของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมนั้นท่านผู้ชมจะมีความขยันขันแข็งเป็นพิเศษเลยนะคะมีความมุมานะนะคะที่จะทำงานเพราะที่ผ่านมาประมาณสองเดือนนั้นนะคะดาวการงานของท่านมีเกณฑ์การโคจรกลับไปกลับมาบางช่วงก็ดีนะคะบางช่วงก็โคจรไปอยู่ในเรือนวินาศบางครั้งมีงานอ่ะบางครั้งต้องเอางานมาทำที่บ้านบางท่านก็มีงานอ่ะบางท่านอาจจะต้องมีเกณฑ์การโยกย้ายไปอยู่ที่อื่นย้ายไปอยู่ต่างแผนกต่างอำเภอต่างจังหวัดอะไรทำนองนี้นะคะและในช่วงของวันที่สามตุลาคมนั้นจะเห็นได้ว่าดาวการงานนะคะโคจรมาทับที่ลัคนาของท่านและได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะจากความเหนื่อยยากเป็นเวลามา สองถึงสาม เดือนแล้วนะคะท่านผู้ชมก็จะมีเกณฑ์นะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการงานจะมีความมั่นคงนั่นเองนะคะ ก็พอสรุปได้เลยนะคะชาวลัคนาราศีกันย์บางท่านนะคะที่มีเกณฑ์การออกจากงานที่ผ่านมาในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับท่านที่จะมีงานเข้ามานะคะถ้าท่านใดนะคะมีธุรกิจเป็นของส่วนตัวในช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นจุดดีสำหรับท่านมากๆค่ะงานที่เกี่ยวกันซื้อมาขายไปเป็นตัวแทนนายหน้าการเกี่ยวกับการใช้เสียงการใช้คำพูดต่างๆเหล่านี้นะคะที่ผ่านมาก็อาจจะทำให้ท่านเกิดความรู้สึกหงุดหงิดใจอึดอัดใจรู้สึกมีคำถามกับตัวเองมาตลอดแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะดวงดาวโคจรมาได้เด่นได้ดีค่ะและท่านได้รับเปอร์เซ็นต์ของดาวดวงนี้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การงานดีและมั่นคงนะคะดีไม่ดีอย่างที่จิราบอกบางท่านก็อาจจะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เมื่อเราพยากรณ์เรื่องการงานแล้วเราก็ควรจะมาพูดถึงเรื่องการเงินด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะดาวการเงินก็โคจรเข้ามาทับที่ลัคนาของท่านนะคะแต่เขาได้ตำแหน่งนิจค่ะเพราะฉะนั้นรายได้ที่มีเข้ามาในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อาจจะได้ไม่มากเท่าที่ควรนั่นเองแต่อย่างไรก็ตามดาวการงานรวมถึงดาวการเงินนะคะก็เดินร่วมกันค่ะแล้วก็เป็นดาวที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะซึ่งได้รับผลที่ดีในเมื่อการงานนะคะมีเข้ามาอย่างไม่ขาดสายก็ย่อมนำมาซึ่งการเงินที่จะต้องมีมากมายแต่อาจจะได้เข้ามาทีละนิดทีละหน่อยผสมเล็กผสมน้อยนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะมีความอดทนค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะการเงินก็ค่อนข้างที่จะหายากนะคะในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ก็ขอให้มีความอดทนแล้วก็ทำงานไปให้ได้ดังที่เราตั้งเป้าเอาไว้ให้ได้นะคะเงินคืองานงานคือเงินนะคะก็ขอให้คำนึงตรงจุดนี้ให้มากๆที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักและความผูกพันค่ะชาวลัคนาราศีกันนะคะก็มีดาวพระพฤหัสค่ะซึ่งหมายถึงดาวคู่ครองคนรักของท่านนั้นโคจรมาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆนะคะตั้งแต่วันที่แปดเมษายนปีหกห้าแล้วแล้วดาวดวงนี้นะคะจะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีเพราะฉะนั้นในระยะแกปของหนึ่งปีนี้ท่านผู้ชมก็จะมีเกณฑ์นะคะได้เจอคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของท่านแต่อย่างไรก็ตามในช่วงของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมไปจนถึงวันที่สองธันวาคมนั้นดาวดวงนี้มีเกณฑ์การโคจรถอยหลังนะคะ ช่วงก่อนหน้านี้ท่านอาจจะเจอใครที่เข้ามาพูดมาคุยกับท่านนะคะช่วงระยะเวลาที่ดาวดวงนี้โคจรถอยหลังค่ะเขาก็อาจจะห่างเหินไปบ้างหรือหายไปบ้างนะคะถ้าเขาเป็นเนื้อคู่เราจริงๆนะคะก็ไม่ต้องไปพะวงค่ะอย่างไรนะคะหลังจากวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปเขาก็จะกลับมาหาเรามาพูดมาคุยกับเรานั่นเองนะคะแต่ถ้าท่านใดนะคะที่มีคนรักอยู่แล้วแล้วก็กำลังมีความรักซึ่งกันและกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะถ้าดวงสองท่านแมทกันนะคะเป็นเนื้อคู่ตามพื้นดวงชะตาท่านก็มีเกณฑ์นะคะหลังจากวันที่สองธันวาคมเป็นต้นไปก็มีเกณฑ์จะแต่งงานกันนั่นเองนะคะ จากคำพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าชาวลัคนาราศีกันในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานและความรักของท่านนะคะสดใสดีไปหมดในทุกๆเรื่องค่ะอย่างไรก็ตามก็ขอให้มีความอดทนและก็ใจเย็นๆนะคะอย่าไปรีบร้อนรีบเร่งในทุกๆเรื่องนะคะเพราะดาวบางดวงก็ยังมีเกณฑ์การโคจรถอยหลังค่ะ คำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีกันมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ